ค่ะ วิธีการสลับบัญชีเพื่อเข้าใช้งาน classroom ของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปที่แอป classroom นะคะ หน้านี้นะคะก็จะแสดง บัญชี e-mail ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ ถ้าหากนักเรียนต้องการเปลี่ยนไปใช้ e-mail ของโรงเรียน ให้นักเรียนไปที่ขีด3ขีด มุมบนซ้ายมือนะคะ จากนั้นเลือกลูกศรลงล่างด้านหลัง e-mail นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเพิ่มบัญชีอื่น เมื่อเลือกเพิ่มบัญชีอื่นไปนะคะ อันนี้เราก็ใส่ e-mail ของเราไป จากนั้นก็กดยอมรับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า classroom จาก e-mail ใหม่ที่เราเข้าใช้งานนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะแสดง e-mail ทั้งหมดที่เราเคยเข้าใช้งานนะคะ หากนักเรียนต้องการที่จะเข้าใช้ e-mail ไหนก็สามารถที่จะ คลิกเลือก e-mail นั้น เมื่อครูคลิกเปลี่ยนบัญชี เห็นไหมคะ ก็จะขึ้น classroom ที่ครู เคยเข้าไว้ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นบัญชีอื่น ก็จะขึ้น classroom อีกบัญชีหนึ่งนะคะทีนี้วิธีการเข้าชั้นเรียนนะคะ ให้นักเรียนดู e-mail ของตัวเองก่อนว่าตอนนี้เราใช้ e-mail ไหน หากคุณครูกำหนดว่าให้นักเรียนใช้ e-mail ของโรงเรียน นักเรียนก็ เลือก e-mail ของโรงเรียน จากนั้นให้คลิกที่เครื่องหมายบวก เพื่อเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ แล้วนักเรียนก็พิมพ์รหัสชั้นเรียนที่คุณครูให้มาลงไป เพราะว่าในแต่ละวิชาครูแต่ละคนอาจจะให้นักเรียนใช้ e-mail ของโรงเรียน หรือบางวิชาคุณครูที่สร้างไว้แล้วก็อาจจะใช้ e-mail Gmail ของนักเรียนที่เคยเข้าไว้ วันนี้ก็ให้นักเรียนเวลาเข้าชั้นเรียนก็ให้นักเรียนสลับบัญชีดูในแต่ละรายวิชานะคะ